สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่านเรามาดูกันครับว่าตอนนี้ ราคาขยับขึ้นไปถึงไหนแล้วครับท่านทั้งที่ผลิตเยอะมากเลยนะครับท่านเป็นร้อยกว่าล้านเหรียญเลยครับสำหรับปีพ.ศ.นี้ครับท่านเยอะมากๆเลยนะครับท่านแต่ว่าไม่นึกว่า ทำไมราคาถึงขยับไปสูงขนาดนั้นทั้งที่ แต่ ผลิตเยอะขนาดนั้นครับท่านแต่ที่จริงแล้วนะครับท่านมันหาไม่ค่อยมีแล้วครับราคาถึงพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ากองกษาปณ์จะเก็บเข้าคลังกันไปหมดแล้วเพื่อที่จะไปทำลายเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปเลยอย่างนั้นแหละครับท่าน จะให้เหรียญเฉพาะ เหรียญของร10เท่านั้นครับท่านเหรียญร9จะให้ผ่านไปครับตามยุคตามสมัยหรือไงก็ไม่รู้ครับท่านกองกษาปณ์ มีนโยบายเก็บเหรียญคืน เยอะไปแล้วนะครับท่านตอนนี้แทบจะไม่หาไม่เจอเลยครับสำหรับพระเศียรเล็กอย่างนี้นะครับท่าน แต่พระเศียรใหญ่เนี่ยพอมีอยู่นะครับแต่น้อยมากครับ แต่ก็ยังพอเจออยู่แต่พระเศียรเล็กนี่แทบจะหาไม่เจอเลยนะครับท่านถ้าไม่เป็นพ่อค้าแม่ขายจริงๆบางวันนี่แทบไม่เจอสักเหรียญเลยก็ได้ครับท่านแต่เป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยอาจจะเจอครับบางวันอาจจะเจอเยอะบางวันอาจจะไม่เจอเลยประมาณนี้นะครับท่านส่วนมากจะมีแต่ร10เท่านั้นแหละครับเยอะจริงๆครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันเป็นไงครับเนี่ย เป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีนะครับท่านผิวโปลิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับโอเคนะครับเนี่ย แล้วก็เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่านรู้สึกจะไม่ ชัดเจนเท่าไหร่ครับโอเคครับชัดเจนแล้วครับเนี่ยพลิกกล้องขึ้นมาแล้วครับ แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับ สวยงามไหมคมชัดเจ๋อไหมโอเคมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับก็มีรอยขีดข่วน ปกติธรรมดาเหมือน ของเหรียญที่ผ่านกันใช้มาในระบบหมุนเวียนนะครับท่าน โอเคนะครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับนี่ครับขอบเฟืองเหรียญนี้ก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับไม่ใช่ไม่มีครับดูใกล้ดีกว่าครับนี่ครับ ขอบเฟืองแต่ละเรียบดูดีครับคมชัดเจ๋วมากครับเนี่ยมีการสึกหรอนิดๆหน่อยๆครับไม่อะไรมากมายหรอกครับท่าน อีกอย่างที่สำคัญคือเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างเลยนะครับมันเลยออกมาสภาพนี้อยู่นะครับ แล้วมาดูด้านหลังครับเนี่ยด้านหลังครับต้องให้ดูใกล้ๆดีกว่าครับเห็นชัดเจนดี ประเทศไทยครับอักษรเบลครับนี่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพ.ศ. 2548 ครับท่าน2548นะครับ ปีนี้ผลิตเยอะไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากแน่นอนครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับ แล้วก็ด้านล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ นี่ครับจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งครับคือตรงนี้ครับรอยนูนของเจดีย์นะครับนี่ครับวัดอรุณนะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับ แบบนี้คมชัดแจ๋วมากครับสำหรับวัดอรุณครับ เห็นชัดเจนเลยครับสวยงามมากครับเสียอย่างเดียวที่ยังไม่ได้ทำการล้างอย่างว่านั่นแหละครับท่านยังไม่ค่อยมีเวลานะครับ ทำงานไปด้วยครับท่าน เรามาดูความหนาของเหรียญ ปีพ.ศ. 2548เนี่ยความหนาของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับโอ้โห เท่าที่มองนี่เยอะมากๆเลยนะครับท่าน 111,491,000 เหรียญนะครับท่าน 111,491,000 เหรียญนะครับท่านท่านคิดว่ามันน้อยหรือครับไม่น้อยนะเยอะมากๆเลยนะครับท่านสำหรับ111 ล้านเนี่ย แต่ตอนนี้ จะเยอะเป็นร้อยล้านพันล้านก็แล้วแต่ครับ ทุกวันจะหายากขึ้นทุกวันเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า กองกษาปณ์มีนโยบายที่จะเก็บเข้าไป เพื่อที่จะทำลายหมดแล้วครับท่าน แต่ตอนนี้มันยังมีอยู่นะครับในระบบหมุนเวียนพอหาเก็บได้อยู่นะครับถ้าเราเป็นนักสะสมหรือว่าอยากเป็นนักสะสมจริงๆต้องรีบแล้วครับท่านชักช้าไม่มีเหลือให้ท่านหาเก็บนะครับ ในระดับ UNC ของข้อมูลเก่าที่เขาให้60 บาทต่อ1เหรียญนะครับท่าน เพราะอะไรรู้ไหมครับผลิตเยอะมากๆเลยครับ60 บาทต่อ1เหรียญนะครับในระดับ UNC ส่วนผ่านการใช้เลยครับ เหมาะๆครับตกอยู่ที่เหรียญละ20 ถึง 30 บาทเท่านั้นเองครับท่านตามสภาพนะครับบางเหรียญอาจจะได้20 บาทจริงๆบางเหรียญอาจจะต่ำกว่านั้นด้วยซ้ำครับ ผมก็เลย มันแค่ มากกว่าหน้าเหรียญแค่1เท่าครับคือ20 บาทถึง30 บาทเท่านั้นเองนะครับ